ครับผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับวันนี้จิ๋วจะไม่แนะนำเมนูเด็ดนะผม สำหรับสาวกคนชอบส้มตำนะครับนี่ครับ
รักสุขภาพวันนี้
เมนู รักสุขภาพนะครับแล้วก็กินขนมจีนแล้วก็
อันนี้เห็ดออรินจิ
ครับ
แล้วก็อันนี้เอาไปลวกก่อนนะ
มีลูกชิ้นเนื้อด้วยเหรอ
ลูกชิ้นเนื้อ
ลูกชิ้นเนื้อครับ
วันนี้มาในเมนูที่ชื่อว่า ตำผักรวมลูกชิ้นสด
ครับสุดยอดนะฮะเดี๋ยวเราติดตามนะครับเดี๋ยวนะลุงเด่นขอขยับแป๊บหนึ่งนะครับใส่อะไรใส่พริกแห้ง
ใส่พริกแห้ง
ครับ
ของจิ๋วนี่
นะ
เกี่ยวแล้ว
สวัสดี
ครับ
เคสวัสดีครับมากิน เข้ามาเลย
นู่นเบิ่งบักลา
มาเหรอบอกถ่ายคลิปแล้วแป๊บนึง
ครับ มาใส่พริกแห้งใส่มะกอกน้ำเนาะใส่มะกอก
ใส่ประกอบ
นี่จิ๋วโคแป๊บนึงครับ มีน้องบ่าวเขามาไม่เอานะ
ไปเลยครับมาหายายมาหายายกินน้ำเงี้ยว
มี คลิปต่อไปขนมจีนน้ำเงี้ยวกำลังแบบ
เขตโทรเช็คในหอดได้แล้ว
โทรศัพท์ถึงผู้ใดวะแน่นอน
กาเขตกับมาถ่ายเดี๋ยวยายต้มน้ำเงี้ยวอยู่
เดี๋ยวจะไปถามคุณแล้ว
เดี๋ยวว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวจะไปรอนข้าว
มากินอ่ะรอกินก่อน
ไปรถข้าวรถเก๋ไปมา
มา
รอกินขนมไอ้ส้มตำก่อน
ครับ
ไปมาเพี้ยน
ไอเด่น
ครับ
ไปเป็น
เอาพุ่น
ไหน
มาพี่บ้านเย็นกับมีคือกันคาราโอเกะกับมี
ไม่เพื่อกะ
เอาพุ่นอ่ะ
เบียร์กับมีเหล้ากับมี
ไม่เฟน อะไรเลย
ก็ไม่ต้องไปไกลด้วย
แต่บู๊ถึงบ้าน
แกว่าไปเที่ยวเลยกับไปก็
ไปหาเที่ยวแล้วกลับบ้านเลย
โอเค
ครับ
แล้วก็ใส่บัก จูซี่ใส่บักกอก อันนี้จะเป็นบักกอกที่ฟีดตู้เย็นไว้เนาะ
ครับมาโรยตัวนะครับมาโรยตัวเป็นบ่าวแล้วนะ
โอเค
ดื้อสุดๆ
ใส่นี่ไปด้วย ไปเยอะๆเลย
ใส่มะเขือเทศมะเขือเทศเล็กเนาะ ส้มตำผักรวมเลย สูตรนี้ไม่หวงลิขสิทธิ์นะครับ
ไม่หวงค่ะ
ร้านค้า
มันจะมีผักชีลาว
มีอะไรบ้างต้นหอม
มีต้นหอมมีมะเขือ มี ถั่วพู อย่างก็ หัวผักกาดขาว
ผักกาดขาวถั่วพูถั่วงอกสตอ
ถั่ วงอกสตอโอเค
กะหล่ำปลี
เดี๋ยวจะใส่เริ่มจากใส่ตรงนี้ก่อน
ครับ ถั่วครับ
ถั่วก่อน
ใส่ถั่วไป
คิดอยากแต่ว่าอยากลองเบิงที่มันบ่แม่นบักฮุง
อ๋ออันนี้จะไม่ใส่เส้นมะละกอเลยเนาะ
ไม่บ่มีเลย
อ๋อครับ
ไม่มีสักเส้นเลย
ไอ้น้ำขวดสีแดงๆนี่คือน้ำปลาร้าต้มสุกนะครับ
โอเคแล้วเราก็มาปรุง
ครับ
น้ำตา
ใส่
มันจะออก อันนี้ตักมาไม่ได้ใส่หมดนะเดี๋ยวใส่นิดหน่อยวันนี้เราจะทำให้เป็นรสชาติแบบอีสาน ลาวๆหน่อย
เน้นแซ่บๆครับ ใส่ไปเลยใส่น้ำตาล ปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าว
ใส่นี่
น้ำปลาร้าไฮไลท์ของบ้านนี้ครับน้ำปลาร้าต้มสุก สูตรของยายทันอร่อยกลมกล่อมแน่นอนครับ
หอม
ปืดเข้าไปครับ
นี่ไลฟ์สดอยู่ไหม
ไม่ได้ไลฟ์สด
เอาละจะได้เข้าไปดูใน YouTube
ครับนี่ มะนาวนะครับ
เอาแซ่บๆไปเลย
โอ้โหเปรี้ยวมะนาวแล้วก็น้ำปลาร้า ไปดูใกล้ๆเดี๋ยวเขาไปดูใกล้ๆดูในครกครับใส่มะเขือ
มาไก่ๆมาไก่ๆ
ใส่มะเขือลงไปเวลาใส่ก็พากให้หน่อยนี่ว่าใส่อะไรไปบ้าง <laughs> ใส่มะเขือ
ใส่มะเขือ ซีนี่ใส่คือมะเขือมะเขือ
มารวยหล่อแล้วแต่ตอนนี้ไหม
ปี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 มารวย
กี่เดือนแล้วนะจิ๋ว
พี่มารวยวันที่13นี้ครบ7 เดือน
ชุบเลยครับ
เดี๋ยว ชิมกันคน
ตามด้วยแล้วก็ผักที่เราเตรียมไว้นะครับมีเยอะๆนะครับ มี ลูกชิ้นมีเห็ดออรินจิเห็ดหอยนางรมหลวง ข้าวโพด ใส่
ไปนิดหน่อย
น้ำปลาไปหน่อยนึง
ใส่เติมอันนี้ไปอีก
น้ำปลาร้า
เพราะว่าลืมไปว่าผักเข้าหลาย
ใส่ขนมจีนได้ไหม
ใส่ เติมน้ำตาลไปนิดหน่อยจะทำให้มันสามรส อีกนิดนิดจริงๆ โอเค จากนั้นจิ๋วจะเริ่มลงผักแล้วนะ เริ่มจากผักที่มันจะ มีขนาดที่มันแข็ง
ถั่วพู ถั่วพูลงไปแล้วครับ
ก่อนถั่วพู ถั่วพู ผักกาดขาว
ผักกาดขาว
มี เอียงก็
ใส่ต่อนะครับ
เราก็จะใส่ผักที่มันแบบว่ามีขนาดที่มันแข็งๆไปก่อน
เดี๋ยวลืมเตรียมถาดมาให้เนาะเอาถาดขาวตรงนั้นถาด
เอาทานนี้ก็ได้
ตรงนั้น ถาดนี้เลยนะ
ใส่ก่อนอ่ะ
ครับคลุกเบาๆ
คลุกเบาๆ
เพราะว่ามันไม่ใช่เส้นขนมจีน
พอหยบหยวบ จากนั้นใส่เส้นขนมจีนเข้าไป
ตำซั่วขนมจีนผักสดงี้ไหม ก็น่าจะใช่ใช่ไหมเออใส่ไปครับ
ก็ได้ ก็ได้อีหยังก็ได้ <laughs> ฝากเพิ่นฝากแฟนเพจอันตั้งชื่อให้นั่นก็ดีคือกัน แต่ว่ามันน่ะตาแซ่บตาแซ่บอ่ะ
ใส่ขนมจีนอีก จะได้ซดแบบสะใจ
ใส่ขนมจีนอีก ไม่ค่าว่ะ บ่ต้องเพราะว่าตำใส่เครื่องปรุงเพื่อละ จ้า ตำทั่วที่พระแดน <laughs> แมนจ้าไง นี่แล้วก็ใส่นี่ไปมีเห็ดออรินจิ
ครับครับ
ข้าวโพดแล้วก็
ครกเล็กไปหน่อยเนาะใส่ไปเลย
โคกมันเล็กไปหน่อย
ใส่ครับคลุกแล้วครับเดี๋ยวรอเทใส่ถาดใหญ่ๆแล้วก็พร้อมชิมเลยนะครับจริงๆเอาถาดตัวนั้นดีกว่าไอ้ถาดมะเขือเทศนะมันยาวดี
นี่ที่นี่ใส่ผักชีลาวนำ
ชีลาว <laughs> ใส่เข้าไปครับ <laughs> ผมไปงานในโรงแรมที่สามเหลี่ยมทองคำเขากิน
ใบหอม
วอดก้าเขาจะกินกับผักชีลาวอ่ะใส่วอดก้าใบสะระแหน่ตำน้ำตาลทรายแดงใส่แล้วเขาก็ใส่
อุ้ยโคกมันขึ้นหน่อยแห้งแท้ มา
นะพร้อมเทเลย
โอ้จะไม่อีหยังหมู
พร้อมเทเลยนะครับชุบเดี๋ยวเทเลยครับ เดี๋ยวไปเอาถาดนั้นแป๊บหนึ่ง
นี่ก็ได้นี่ได้ไหม
เอายาวๆแล้วน่ากินเลยนะ
เนี่ย
เดี๋ยวอันนี้ก็ได้เทใส่ถาดเดิมนี่นะครับ ไม่ใส่ผงชูรสเหรอ
หืม
ใส่ไปแล้วมั้ง
ใส่ตอนตำพริกไง
อ๋อใส่แล้วนะ เทลงมาครับ ตำผักรวมไม่มีเส้นขนมจีนเลยนะโอ้
ฟังเสียงโอ้โห
สุดยอดโทรห้องปฏิห้องแม่พันธุ์เขามานี่ครับ หอมน้ำปลาร้าน้ำปลาร้าต้องแบบเด็ดๆมันถึงรสชาติมันจะจี๊ดน้ำลายไหลอ่ะชิมได้ไหม
ชื่นจะขอล้างมือแป๊บนึง
โอ้ครับ น่ากินมากครับ
มันเข้ากันที่สุดแหละ
ครับ
กับผักชีลาว
ตำคล้ายๆกับตำถาดนะครับ หอมเลยอ่ะเดี๋ยวเราพร้อมชิมพร้อมกันครับ ครับ ถึงเวลาชิม สีสันในมุมกล้องก็เป็นอีกแบบนะอ่ะ
จริงๆก็อร่อยอร่อยนะ
กินกับแคบหมูเหรอ
ข้าวหมูตัวนี้อร่อยอร่อย
อ่ะชิมให้ดูก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวไปหาช้อนก่อน ช้อนกับส้อม ดูเลยเออชัดๆภาพสวย กินไปคุยไปบ่นไปเรื่อยๆ
แซ่บอีแซ่บอ่ะ
ฮะ เขาไปอาบน้ำกันมั้งเขาไปไหนกันหมดเขายังไม่มีใครมาเลย เขาผ่านมาก่อน พี่ปาบอยยายไปไหนหมด
อืม แซ่บแบบไป
เป็นยังไง
กินกับลูกชิ้นให้แซ่บ
ใส่ลูกชิ้นเนื้อเลยนะครับ
อืมแซ่บว่ะ
เดี๋ยวนั้นก็ต้องไม่มีจานเนาะเดี๋ยวไปเอาจาน ลองยกถาดมาใกล้ๆหน้ากล้องหน่อย ให้เขาแพนเห็นหน้ากล้องชัดๆหน่อย ยกถาดมาเฮ้ย หมายถึงว่าจิ๋วยกถาดยกชูมาอย่างนี้เลย
อืม
นี่อย่างเงี้ยชัดๆละ นี่ครับ สวยอ่ะวางตรงนั้นละ work ละ
มาทำมาชิมกัน
ครับ เดี๋ยวเอาแกงนี้ออกก่อน อุเพีย ลาบโรงเรียน ออกมาก่อน
หาสตอ จูชอบสตอ สต
อยู่ไปกันน้ำลายปีดไปเว้ย มาชิม
ขาวเว้ย
มันเนี่ยพี่ป้า นี่ไปไหนกันหมดไม่มีใครมาชิมเว้ย ชิมดูครับ
ขาวเว้ย
คนถ่ายก็น้ำลายปิดๆอยู่ คลิปต่อไปเดี๋ยวเขาจะได้เห็นขนมจีนน้ำเงี้ยวนะ หม้อใหญ่มาก ชิมดูครับทำไมช้อนนี่มันเบี้ยวอย่างนี้
ใส่ว่าบ่เข้ากันกับลูกชิ้นน้องจิ้มเมือง
อร่อยไปแบบเนาะ
แซ่บบ่
ไม่ได้
ผักซี่เล่าตาเข้าไป อร่อยเลยแหละ
จริงๆโดยหลักผมเป็นคนชอบผักชีลาวอยู่แล้วเพราะเนี่ยซื้อมาวันก็สองมัดวันก่อนก็สองมัด
มัน จะทำให้มันเข้ากันให้ดูเนี่ย
จะได้ครับไอ้เพ่งมาชิมบ่
ยายเพ่ง ยายเพ่ง
เข้ากันดี ครับมาชิมเบิ้ง
อืม
ขนมจีนน้ำเงี้ยวจะเคลื่อนอะไรเนี่ย
หลักๆมันก็คือตำถั่วเทียมแหละ แซ่บปะ อะไรเลยนะ เนี่ยสูตรเมนูเนี้ยสูตรคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนอะที่แบบ
ต้องแครอทอะไรเงี้ยเนาะ
หามะละกอเออหามะละกอยากๆเนี่ย
อยู่เมืองนอกก็หาผักอะไรไม่ค่อยจะมีก็ แครอทผักกาดขาว
อืมอืม
ถั่วงอกพี่บ้ามาชิมให้หน่อยใช่พี่บ้า แซ่บมาก ลองมาชิมให้หน่อย
เนี่ยยุ่มเข้าไป
ตำทั่วที่
ตำทั่วที่
ตำหลายอย่างอะไรวันจะให้พี่บาชิมหน่อย พี่บามานั่งเลยนะ
เอาเลยเอาเลยครับเดี๋ยวล้างมือก่อน
เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวมันจะไปแทนกล้องให้จิ๋วตำอร่อยมาก เดี๋ยวให้ชิมครับ มาแล้วครับเดี๋ยว
ไก่ รถนัดกำลังมา
ให้ยาย
อืม
ยายเพ็ญแกชิมดูแค่ว่าตำตัวที่มันจะเข้ากันไหมกับผักเนี่ยก็ ผักชีลาว <laughs> มันจะเข้ากันไหมเรามาชิมดูครับ
ผักชีลาว อ่า
อืมอีหยังเกาะถ้ากินน้ำเงี้ยวน้ำกันน้ำเด้อ
เอา
มีน้ำเงี้ยวหม้อใหญ่ครับ
น้ำเงี้ยวกระเฮ็บ
คลิปสูตรขนมจีนน้ำเงี้ยวสูตรคุณจิ๋ว
นะยายเพ่งยายเพ่งลองซิมึง
ครับเรามาชิมดู
เอาปลาโทษตำลายมันนั่นสิ
มาซิมึง
ตำครกใหญ่เลยครับ
โอ้ย
เดี๋ยวพี่ปาก็ชิมดูหน่อย
สุดยอดเลยว่ะ
เอาช้อนก็ได้ตรงนั้นตักชิมดูหน่อยดิเดี๋ยวพี่ปาชิมหน่อยดิ
มารวย
ครับหน้าตามัน
มันเป็นความ เข้ากันที่แบบว่า
ในสีในมุมกล้องมันไม่สดเพราะมันเป็นมือถือถ่าย
มีอันนี้นำได้ไงยายเพ่ง มี ต้องกินนี้ความเข้าไป มีลูกชิ้นเนื้อ
มีลูกชิ้นมีสตอมีลูกกบสตอ
มีทุกอย่าง แซ่บอะแซ่บอยู่
เป็นไง อืม
กินกับแคบหมูหน่อยสักหน่อย
บ่มีอันนี้เลยเด้
บ่มี
บ่มีอันบอกฮุงเลยเด้
อร่อยอยู่
แซ่บป่ะ
เจ้า
แปลกๆนะ
ก็เพิ่งเคยกินนั่นแหละใส่ผักชีลาวด้วยเป็นยังไงอ่ะ
อร่อยไหมป่ะ
พี่ไปรสชาติ
อร่อยนะก็อร่อย
กินคู่แบบเนี้ยป้า
อืม
กินกับแคบหมูเนาะ
กินแคบหมู
กินกับแคบหมูนี่ใช่เลยครับ นะครับ มันเนอร์เจลี่ นะ อีกอย่างนึงคือน้ำปลาร้ามันต้องแบบต้องแซ่บ สำคัญเมนูพวกนี้มันต้องคือน้ำปลาร้า
ถามว่าคิดกับอันร้านที่มันดังๆที่เขาตำไปทั่วที่ทั่วแดนบางทีแหละ
ฮะ จ้า
ครับ
มันบ่จำเป็นต้องมีสูตรตายตัว
คือจะเอาอย่างใส่บ่ไม่สั่งเอาสูตรตัดเลยตายตัว
ใช่มันไม่มีสูตรอาหารพวกนี้
อยากเอายังใส่ก็ใส่จังซี่นะ
ครับ ถ้าอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเขาตำแครอทตำ
แล้วมีผักบุ้งใส่ก็อร่อยนะ
หัวไชเท้ากันนะ
อืม
ก็อร่อย ครับ
ผักบุ้งดิบอร่อยเอ้ยถั่วงอกดิบเนี่ยถั่วงอก
อืม
เนาะ
ดิบอร่อย
ถั่วงอกดิบแล้วก็ผักบุ้ง
ใช่เลยอร่อยเลยครับเนี่ย
จะอร่อย
นี่ไงถั่วงอกดิบ
เดี๋ยวก่อนผมจะปิดคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูขนมจีนใครอยากเห็นคลิปต่อไปนี่อลังการขนาดไหนกำลังต้มไปหลังบ้านครับเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งอ่ะ
แล้วใน
นี่จะเพนเป็นชิมแป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับ
อันนั้นเนาะผักกระเฉดก็จะอร่อยนั่นเนาะตำ
ครับผมเดินมาหลังบ้านแล้วครับจะขึ้นดูขนมจีนน้ำเงี้ยวอันนี้สูตรจิ๋วคุณจิ๋วเขาโอ้โหเข้มข้นสุดๆครับเดี๋ยวผมจะ มันต้องปิดมันต้องหลีกันแล้วจะให้เห็นจะได้เห็นน้ำหน้าของ ทิปนี้ครับเดี๋ยวขอใช้ช้อนตักให้ดูหน่อยโอ้ อันนี้สูตรทำกินเองนะครับ เข้มข้นเนี่ยเราราดลงไปบนขนมจีนนะ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดเลยครับครับ โอ้โหมีดอกงิ้ว สดกระดูกซุปเยอะๆนี่ทำไม่ได้ทำขายทำกินเองแบบเข้มข้นมากดู สีสันฮะโอ้โห ใส่หมูบดใส่ครับรอติดตามคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปนั่งกินส้มตำกันต่อครับ ครับขอบคุณจิ๋วมากนะครับถือว่าผ่านเมนูนี้เดี๋ยวไปกันรอติดตามคลิป ขนมจีนน้ำเงี้ยวต่อเป็นยังไงเพ่งจัดสดเลยครับสดไปเรื่อยๆจัดไปเรื่อยๆเด้อ
ดูเนื้ออร่อยครับน้อง
<laughs> เนี่ยครับ
มาเด้อยายลี่
หน้าตามันครับ นี่กำลังจะเริ่มขนมจีนยังไม่ได้ทานได้ตักเลยครับนี่ครับชุบ
ฮะ
ดูหน้าตา
หน้าตามันแซ่บอันนี้มก ไส้บานินนะครับ ผักที่เยอะเลยอร่อยมีแคบหมู เด็กๆรอกันเต็มอยู่ รอชิมพร้อมกันเลยครับ
ไอเดียไม่พี่จังหน่อยนะ
สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับก็วิธีการกดติดตามหรือว่ากด Subscribe นะครับวิธีทำก็คือนี่ครับ สมมุตินะครับนี่ครับกดติดตามตรงนี้นะครับ หรือว่ากดติดตามหรือกด Subscribe ครับ นี่ครับ นี่ก็คือกดติดตามแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนหรือมือถือนะครับ สมมติเรากดติดตามเสร็จต้องการการแจ้งเตือนจากลุงเด่นทุกครั้งที่ผมโพสต์คลิปลงนะครับเราก็จะกด ตัวระฆังตรงนี้ครับตึ๊ด กดนี้นะครับ นี่ครับพอกดนี่เสร็จ เขาจะถามว่าคุณจะรับการแจ้งเตือนจากทุกครั้งไหมแล้วก็กด มันกดรับแจ้งเตือนนะครับพอผมเอาคลิปลงเสร็จ มันก็จะไปดังในมือถือของเพื่อนๆเลยนะครับนี่ครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่มาติดตามครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ